สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ช่องคนบ้าบอลติดสนามทุกท่านครับ วันนี้ผมมาใน ประมาณตี 5ของวันที่ 19 กันยายนเลยครับ 2563 ครับ ก็เมื่อคืนได้ดูทวิตเตอร์นะครับ แล้วก็ได้มีข่าว ก็เป็นสื่อข่าวที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือได้นะครับ ล่าสุดนะครับแมนยูเนี่ยสามารถบรรลุข้อตกลงนะครับกับอเล็กซ์เตเลสนะครับแบ็กซ้ายของ FC ปอร์โตได้แล้วนะครับ ด้วยสัญญา 5 ปีครับ พร้อมค่าเหนื่อย 70,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ แต่มาแมนยูเนี่ยเรื่องค่าเหนื่อยก็ยังไม่แน่นอนครับ มาแมนยูอาจจะได้ถึง 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ก็เป็นได้นะครับ ซึ่งทางแมนยูเนี่ยก็ ล่าสุดก็คือต้องการแบ็กซ้ายกับปีกนะครับ ถ้าแบ็กซ้ายได้อเล็กเตเลสมาผมว่าก็โอเคครับ เพราะว่าไม่มีออปชั่นซื้อกลับเหมือนเลกีรอนนะครับ ซึ่งยังไง วันนี้เป็นข่าวสั้นๆครับ ผมตื่นมานี่ก็มีข่าวประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมจะมาพูดถึงเรื่องของ ฟาบริซิโอโรมาโน่ครับได้ทวิตข้อความหนึ่งตอบกลับ คนที่มาถามเขานะครับ ถามว่า ตกลงข่าวของจาดอนซันโชเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ข่าวแมนยูเงียบมากเลย ผมจะตอบที่โรมาโน่ตอบกลับนะครับโรมาโน่เขาตอบกลับว่านะครับช่วงนี้ แมนยูเนี่ยจะได้แบ็กซ้าย1ตัวนะครับแล้วก็ปีกขวาอีก1ตัวนะครับอันนี้คือสิ่งที่โรมาโน่พูดนะครับซึ่งตอนนี้ผมต้องบอกเลยครับตลาดยังไม่ปิดนะครับแมนยูยังมีโอกาสครับมันก็ขึ้นอยู่ที่ผมเคยบอกไปก่อนหน้านี้ครับถ้าแมนยูยอมจ่าย เงินให้ดอร์ทมุนด์ครับ ซานโชก็จะมาอยู่กับเราครับซึ่งไม่แน่ครับปกติแล้วแมนยูชอบปิดดีลก่อนตลาดปิดครับเราก็ต้องมาดูในช่วงสัปดาห์สุดท้ายครับ ถ้าวันที่1ตุลาเนี้ย แมนยูยังไม่มีข่าวกับปีกขวาเลยผมว่าเราทำใจได้เลยครับ เราไม่น่าจะได้จาดอนซานโชครับแต่ยังไงครับตลาดยังไม่ปิดเรายังมีลุ้นครับซานโช โรมาโน่เขาพูดไปแล้วนะครับว่าเราจะได้ แบ็กซ้าย1ตัวและปีกขวาอีก1ตัวเราต้องใจเย็นๆครับโรมาโน่ได้กล่าวไว้นะครับโอเคครับวันนี้ก็ได้มีข่าวดีข่าวหนึ่งคืออเล็กซ์เตเลสเนี่ยล่าสุดมีข่าวมาที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ครับสามารถบรรลุข้อตกลงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสัญญา5ปีครับเรื่องค่าเหนื่อยก็เดี๋ยวยังไงมาอัปเดตให้อีกทีครับโอเคครับใครชอบคลิปนี้ครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องคนบ้าบอลติดสนามด้วยนะครับผมครับ